สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ปราสาทนาโกย่ากัน ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่ที่ดูซากุระที่สวยเหมือนกันนะ แต่ว่า
แต่
<laughs> ก็ยังไม่บานอยู่ดี
ยังไม่มี
<laughs> เป็นต้นไม้โกรนๆอยู่เลย อากาศวันนี้นี่ฝนตกนิดหน่อยโปรยๆนะครับ ค่อนข้างเย็นๆ อันนี้เราก็นั่งรถไฟมาจากที่ Nagoya station นะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็ถึงเลย ออกปะออกที่ Nagoyajo station แล้วก็ขึ้นมาที่ทางออกที่เจ็ดนะครับ กำแพงปราสาทกำลังเดินเข้าไปข้างในกัน อันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็เลยดูค่อนข้างเยอะนิดนึง
ตามพยากรณ์เขาบอกว่าซากุระจะบานแล้วแต่มันเลื่อน พยากรณ์ไม่ตรงนะปีนี้
<laughs> ดูสิให้ดูซากุระ เดี๋ยวต้องไปซื้อบัตรเข้าไป ไปซื้อบัตรก่อน เราก็ไปซื้อบัตรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน บัตรก็ราคา ห้าร้อย เยนนะครับ แต่ว่าถ้าเรามี เอ่อ นาโกย่าพาส เรียกว่าอะไรนะ
โดนิจิเอโกคิปุ
เออ ถ้าเรามีบัตรนี้เนี่ย เราก็จะสามารถลดราคาได้เหลือ สี่ร้อย เยนนะครับ อุ้ยมีซากุระมาแล้ว
มีอยู่ต้นเดียว
ถ้าเรามาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะมีซามูไรแล้วก็นินจานะครับมาให้เราถ่ายรูปกัน ช่วงที่เราไปเนี่ยก็มีงานเทศกาลชมซากุระพอดีนะครับ ก็จะมีร้านขายของมาให้เราได้เดินดูเดินชมกันได้นะโห คิวต่อแถวเข้าไปดูยาวมาก เนื่องจากว่าปราสาทนาโกย่าโจเนี่ย เป็นปราสาทที่มีโฮมารุพาเลสด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่พักของโชกุนในสมัยก่อนนะฮะ ก็คนต่อแถวเข้าไปดูยาวสุดๆเลย ก็ตอนนี้ปราสาทนาโกย่า
ปิดซ่อมบำรุงอยู่
เข้าไม่ได้ ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิวจากมุมอื่นด้วยกันละกันนะฮะ เสียใจ ครับก็ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นเอ่อตัวปราสาทเก่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่ฐานแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยเคยโดนระเบิดไปนะครับ แล้วก็ถูกเผาทำลายไปหมดเลย ส่วนตัวปราสาทนั้นก็จะเป็นเอ่อตัวปราสาทใหม่ที่ได้รับการบูรณะขึ้นมา เราจะเห็นหินเป็นฐานของ มุมอาคารนะครับ เป็นส่วนที่เหลืออยู่ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Science Museum นะครับ ประจำจังหวัดนาโกย่า ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็น Science Museum ที่ใหญ่มากนะครับ มีหลักๆสองตึก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็น Planetarium เป็นท้องฟ้าจำลอง ซึ่งวันนี้ปิด
ปิดปิดถึงวันนี้
<laughs> ปิดตั้งแต่ สิบหก กุมภาถึง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มีนา ก็คือวันนี้นี่เอง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัว museum ละกันนะครับ ตั๋วเนี่ยจะมีสองแบบ ถ้าสมมติว่าเป็นตั๋วที่รวมเอ่อตัว Planetarium เนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดร้อย เยน แต่ถ้า museum เฉยๆเนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองร้อย เอ่อ สี่ร้อย เยนนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเอ่อตัว Special Exhibition ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูแค่ museum เฉยๆอย่างเดียวเนาะ นี่ผมสูง อ้วนกลม <laughs> ผมจับมือตัวเองได้เลย ภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีการจัดแสดงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆ โดยให้เราได้เรียนรู้ผ่านการทดลองทำจริงๆ นอกจากการทดลองที่ให้เราได้ลองทำแล้ว ก็ยังมีการจัดแสดงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในด้านอื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธรณีวิทยา ด้านการคมนาคม ด้านดาราศาสตร์ รวมไปถึงเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ด้วย และที่พวกเราชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือตารางธาตุของที่นี่ ซึ่งจะเอาของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเทียบเป็นตัวอย่างลงในตารางธาตุให้เราดู และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการจำลองการเกิดพายุทอร์นาโดนั่นเอง โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่สนุกมากเลยนะครับ หากใครได้มีเวลามาเที่ยวที่นาโกย่าเนี่ยก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ NabanaNoSato นะครับ เป็นสวนดอกไม้แล้วก็มีเอ่อ Illumination Light นะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกัน แต่ว่าตอนนี้เราซื้อได้บัตรมาแล้ว บัตรเนี่ยราคา สองพันห้าร้อย เยนนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีคูปอง หนึ่งพัน บาทให้ใช้ข้างใน
หนึ่งพันเยน
อ่า หนึ่งพัน เยนครับ ให้ใช้ข้างใน ก็เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ มันรวมอยู่ใน สองพันห้าร้อย เยนแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน NabanaNoSato เนี่ยเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ที่มีดอกไม้อยู่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นเลย ภายในเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนของสวนเบโกเนีย โซนออนเซ็น แล้วก็โซน Illumination นะครับครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในสวนเบโกเนียนะครับ สวยมากเลย ค่าเข้าเนี่ย หนึ่งพัน เยน ถือว่าคุ้มมากเลยนะฮะ นี่ซื้อบัตรมา บรรยากาศดีมาก แล้วก็จัดสวนได้สวยมากเลยครับ ให้ดูข้างหลัง จริงๆมีหลายโซนเลยนะครับ ถ่ายรูปได้สวยมาก ก็ใครแวะมา NabanaNoSato แล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูที่นี่กันด้วยนะครับ หนึ่งพัน เยนถือว่าคุ้มมากเลยใครที่มา NabanaNoSato เนี่ย ก็อย่าเสียเวลาข้างหน้าเยอะนะครับ ข้างในเนี่ยสวยมากเลย นี่ให้ดู เดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆเนี่ย เขาจะมีจัดโซนดอกไม้แล้วก็มีรูทต่างๆให้เดินตามมานะครับ ข้างในตรงนี้สวยมาก ดอกไม้เพียบเลย ขนาดชื่อเขียนเนี่ยเคยมีพี่มาที่นี่แล้วเขาบอกว่าข้างในอ่ะ สวยนะแต่ว่าข้างในมีอีกเยอะเลยให้รีบเดินไปแป๊บเดียวแล้ว โอ้ตอนนี้ light up แล้วนะครับ สวยมากเลย บรรยากาศดีมาก ถ่ายช่วงนี้กำลังดีประมาณหกโมงหกโมงนิดๆ เพราะว่าแสงก็ยังไม่หมดแล้วก็มีไฟด้วย ก็ยังถ่ายเห็นหน้าได้ชัดอยู่และถ่ายได้ง่ายด้วย แต่คนก็แอบเยอะนิดนึง ตอนประมาณหกโมงเย็นเนี่ยคนก็ไปรอกันเต็มหน้าอุโมงค์เลยเพื่อรอไฟเปิดนะครับ เดินตามอุโมงค์ไฟไปนะครับจนสุดทางก็จะเจอกับส่วนที่จัดแสดงโชว์ Illumination นะครับ ซึ่งธีมหลักของที่นี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทุกๆปีนะครับ โดยปีที่เราไปเนี่ยก็จะเป็น ธีมชื่อว่า The Golden Pyramid สำหรับใครที่อยากจะดูการแสดง ทั้งหมดเนี่ยก็ติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ สวยมากเลยทุกคน นี่ อุโมงค์นี้ไฟมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ อุโมงค์ไม่ได้มีแค่อุโมงค์เดียว มีสองที่นี่เปลี่ยนสีแล้ว นี่สวยมาก อืม สีสวยมากเลย สำหรับ NabanaNoSato เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่เราไม่ควรพลาดเลยเมื่อมาเที่ยวที่นาโกย่านะครับ สำหรับ สาม ที่ที่เราไปกันในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถเที่ยวได้ใน หนึ่ง วันเลยนะครับ ใครแวะมานาโกย่าก็สามารถเที่ยวตามได้เลยนะครับ
Hai anh chị quay ra em chụp một tấm coi. Từ từ đè, đè nó lên. Ok, một hai, một hai. Rồi, đợi chút xíu, đợi xíu cho nó ánh sáng nó lên. Ok. Cho chụp lại, nó flash, cho nó flash lên. Hai ba. Ok.
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ช่อง Odd Round the World
Odd Round the World กันด้วยนะครับ